ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับชลหาธรรม Channel นะครับ พาท่านมาดูเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับวันนี้เรามี ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยม กำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้ก็คือกัญชานะครับกัญชานี่ทำมาทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์โอท็อปจังหวัดนนท์นะครับที่อำเภอบางบัวทองนะครับมา กรมการพัฒนาชุมชนมีการประชุมก็เลยมาแวะที่เยี่ยมบูธของผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับ ขณะนี้อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึง
ผมคือผมชื่อกรพงศ์อิทธิพันธ์นะฮะ วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นะฮะอยู่ที่ซอยไซม้าซอยเจ็ดนะครับผม วิสาหกิจชุมชนเราก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีเอ่อสี่สองเอ่อ
ปี
เอ่อหกหกหกสี่แล้วหกสี่หกสี่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่ยังยังไม่ปลดล็อกกัญชายังไม่ปลดล็อกนะ
โอ้โหตั้งแต่กัญชา อ๋อครับ
แล้วคราวนี้พอกัญชาปลดล็อกแล้วเราก็มา ทำเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กัญชาแบบว่ากัญชาเนี่ยเราจะไปทางไหนกันดีเราก็เลยมาทำเป็นว่าเออน้ำกันทำเป็นน้ำกัญชาคราฟโซดาครับผมแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากกัญชาก็คือพวกยาดมยาหอมอะไรพวกนี้ครับ ครับผมนี่ฮะมียาดมมียาหอมมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชาพวกนี้ฮะนี่ยานวดครับผมแล้วก็มี
อืม เออเดี๋ยว
ชาชากัญชาผสมโสมนะแต่นี่คือเนี่ยชาใบกัญชาแล้วก็มี น้ำผึ้งดองรากกัญชาแล้วก็ลูกประคบผสม กัญชาครับผมหลากหลายฮะมีให้
ครับ ครับแล้วขอย้อนไปหน่อยแล้วก็กระบวนการในการปลูกเนี่ยปลูกเองหรือว่ายังไง
มีหลากหลาย ครับผม ปลูกเองฮะ กระบวนการปลูกเองของเรา
ปลูกที่ใส่ นนท์นี่ใช่ไหมปลูกที่นนท์เนี่ย
ที่นนท์เนี่ยนะครับที่วิสาหกิจชุมชนเราตอนนี้ เราปลูกเป็นฟาร์มปิด แล้วมี จี เอ ซี พี ทุกอย่างที่พร้อมสำหรับการปลูกปลูกทางการแพทย์ฮะตอนนี้ก็ปลูกทางการแพทย์
แล้วมีเครือข่ายที่ว่าเป็นชาวบ้านปลูกแล้วมาส่งเรามีมีไหม
มีเอ่อตอนนี้นะฮะตอนนั้นคือช่วงที่พวกผมทำวิสาหกิจชุมชนมาเนี่ย มี ที่ชาวบ้านที่อยู่ในจังจังหวัดนนท์เนี่ยมาอบรมแล้วก็ อบรมเรื่องการปลูกการแปรรูปแล้วก็เพราะวิสาหกิจชุมชนของผมเนี่ย มีการปลูกแปรรูปแล้วก็ ทำให้เห็นเป็นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือ
อ๋อใน
สำเร็จรูปเลยอยู่ในวิสาหกิจชุมชนของเราครับผม
ในในมือ อ๋อถ้าลงไปดูได้
ได้ครับผมได้ครับ
ครับ
ตอนนี้ได้ได้รับ เอ่อ จี เอ ซี พี เอ่อการปลูกกัญชาทางการแพทย์แล้วเรียบร้อยครับ
ครับ เอาละทีนี้เห็นมีเป็นเครื่องดื่มเนี่ยเดี๋ยว
ครับผม ใช่ครับ
ขอชิมดูกัน
ได้ครับผมได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็น เป็นน้ำกัญชาเพียวๆหรือว่ายังไงครับ
ไม่ฮะไม่ฮะเป็นเป็นน้ำน้ำผึ้งน้ำผึ้งโซดา
เป็น อ๋อผสมกัญชา
ครับน้ำผึ้งโซดามะนาวฮะผสมกัญชาครับผม
ดูครับดูครับครับ อ๋อนี่ผสมเรียบร้อยแล้ว
อ่าต้องต้อง ผสมเรียบร้อยแล้วฮะลองลองชิมดูฮะว่าเป็นยังไงฮะ
อ่า นะครับคุณผู้ชมครับ กลิ่นก็ กลิ่นมีกลิ่นน้ำผึ้งนะกัญชานิดๆนะฮะ
อ่าฮะครับผมครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่ครับคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดู
อ่าเอานี้ต้องต้องผสม คือมีรากมีใบแล้วก็ยอดชาสำเดี๋ยวให้ครับ
ครบเลย ชิมดูก่อน
ต้องต้องชิมต้องชิมก่อนว่าเอ่อ นี่รสชาติยังไง
เออกลมกล่อมครับคุณผู้ชมไม่คือแบบ มันอ่าดื่มน้ำหวานทั่วไปแต่ว่ามี
มีเปรี้ยวมีซ่า
อ่ากลิ่นอายมี มี น้ำกลิ่นน้ำผึ้งมีอมหวานนิดๆนะครับ มีส่วนผสมทุกอย่างของกัญชาทั้งรากทั้งใบนะครับ
ใช่
แล้วกินแล้วจะเป็น มีสรรพคุณยังไงฮะ
เอ่อรากว่ารากเนี่ยสรรพคุณรักษารักษาได้ สามสิบเก้าโรคฮะรากกัญชาดีกว่าโสมอีกนะฮะ
สามสามสามสิบเก้าโรค
ครับผม นี่ฮะรากใบยอดชานี่ใบ
นี่ อ๋ออ๋อนี่อ๋อนี่แยกตะกี้นี่นี่ผมนี่รวมใช่ไหม
คือให้คือ ไม่ใช่รวมฮะตัวนี้ตัวนี้คือ
ไม่รวมอ๋อไม่รวม
ยอดชา
เอายอดชา
ครับผม
อันไหนรากอ่ะ
อันนี้ราก
นี่รากเขาว่าว่าว่าจะอ่าจะมีอะไรสารอะไรนะเยอะนิดนึงเออเอ้ย
ราก คือสารในพวก
อ๋อมันอยู่ที่ดอก
สารสารเมาเนี่ย ที เอช ซี เนี่ยจะอยู่ที่ดอกครับ
อยู่ที่ดอก
ครับผมแต่ว่าสารที่บำรุงร่างกายอะไรพวกนี้จะอยู่ที่รากกับ
อืมที่ที่
รากกับใบ ใบผ่อนคลายทำให้ผ่อนคลายทำให้หลับง่าย
ที่ที่เขาเอาเอาไปไปดองเหล้าก็จากราก
ได้ครับได้ลองเหล้าหรือลองลองน้ำผึ้งอย่างเงี้ยได้ครับผม
นี่นี่นี่ครับ อ๋อนี่นี่คือรากนะครับ
ครับ
เออจะมีกลิ่นกัน กลิ่นหอมกลิ่นหอมของรากกัญชาออกมา
ครับ ครับครับครับผมครับครับครับผม
อันนี้เป็นราก
อ่าฮะรากใบแล้วก็นี่อันนี้ใบฮะอันนี้ใบ
อันนี้คืออะไรนะ ใบดอกมีไหม
ดอกไม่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 มีฮะไม่ผสมไม่ได้ครับ
อ๋ออันนี้ก็ผสมไปแล้ว อันนี้อันนี้ใบนะครับ
ใบใบครับ
ใบจะเข้มข้นอันนี้เป็นยอด
ครับ อ่าฮะ
สีจะออกเขียวๆของชาวบ้านนะฮะใบก็ ก็มีมีกลิ่นกัญชาออกมาเลยนะครับ
ครับผม
กินแต่กินไม่มากกลิ่นหอมครับ กินแล้วต้องหัวเราะป่ะ
ก็มีบ้าง
คุยไปหัวเราะไปนะครับ
ดีดีครับดี
เออเริ่มผมผม
หัวเราะดีกว่าร้องไห้ครับผมนะฮะครับผมครับ
ผมผมเริ่มผมเริ่มหัวเราะแล้ว
เออดีฮะเมื่อวานนี้ก็หัวเราะกันทั้งงานเลยฮะไปงานกำนันมาเมื่อวานนี้ครับผม
อ่า โอ้ อะไรอ
ผมผมไปงานใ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 นนามของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยหลายที่
อ่าเชิญพี่มาเดินมา
เออ ครับผมครับ
เห็นครับ
ครับ
หันหน้ามา แสงมีมีมีอยู่ที่ไหนมี
ครับผม
โอเคนี่ครับ
นี่นี่คือยายาดมสมุนไพรนะ
เราต้องทดลอง
มีสิครับ
อ๋อนี่นี่
เนี่ยต้องมีฮะอ่ะ อ่าต้องทดลองก็เนี่ยนะ signature ของผมต้องต้องเขย่าก่อนแล้วก็ค่อยๆสูดเข้าไปนะอ่ะลองลองดูครับผมลองดู
ทำจากกัญชาครับคุณผู้ชม
ใช่มีส่วนผสมนิดๆนะครับครับเนี่ยฮะ
ยาดมอืม มีแบบแบบไม่ให้เติมด้วยไหมฮะเวลาหมด
ฮะอะไร
เวลาหมดกลิ่นก็มี
ไม่ถ้าหมดกลิ่นเนี่ยต้องเขย่าครับเขย่ากลิ่นมันจะมาเองครับ
ไม่เอา
ครับ ครับนี่ยาดมนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็ยาดมน้ำเนี่ยสมุนไพรสิบชนิดแล้วก็มีอยู่ในนี้ด้วยครับผม
อ่า มีมีน้ำด้วยครับ
ครับผมนี่ฮะนี่ฮะยาดมน้ำ
สมุนไพรสิบชนิดมีกัญชาหนึ่งในนั้นด้วย
ใช่ ในหนึ่งในนั้นครับผม
เออใช่กินกินแล้ว
ต้องต้องต้องอย่างนี้ฮะการการการสูดดมตัวนี้ต้องต้องทาอย่างนี้แล้วก็ขยี้นิดหนึ่งขยี้นิดหนึ่งแล้วค่อยดมฮะ
คือสำหรับคนที่นอนไม่หลับ
เออใช่ที่ให้ผ่อนคลายนะ บางทีแมลงกัดกัดต่อยใช้ได้ฮะเนี่ยตัวนี้
อืม ใครที่นอนไม่หลับอะทาถูทาถูสูดดมนี่ครับน้อง
ใช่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 ครับใช่
หลับสบายแน่นอน
ครับครับผมครับ
ครับ
ครับนี่นี่คือยายา
อ่า ยานวดยาดม
แล้วคันนี้ อ่านี่คือไฮไลท์นี่ยานวด
ยานวด
นวดถ้าปวดปวดปวดตรงไหนนวดตรงนั้นเนี่ยเราเป็นสเปรย์นวดนะฮะตัวนี้
อ๋อ อืม
อ่ะ
ปวด
นี่ลองลองปวด
อ่ะปวดต้นคอมีครับ
ต้นต้นปวดต้นคอนะ
ครับครับ
เนี่ยฮะ
สะพายก่อนใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันต้องนวดด้วยฮะต้องนวดด้วยนะครับนี่นะครับ
เริ่มนะครับ กินก็หอม
ครับกลิ่นหอมกลิ่นหอมครับ นวดคนเนี่ยตอนที่ผมไปออกบูธตามตามต่างจังหวัดเนี่ย คนต่างจังหวัดซื้อดีมากครับบอกให้เลยบางคนเนี่ยปวดปวดตรงเอ่อ ข้างหลังเนี่ยปวดหลังปวดอะไรเนี่ย นวดหายไปครึ่งชั่วโมงผมนึกว่ากลับไปถึงบ้านแล้วกลับมาเอาเอาเฉยเลยบอกว่าเอ้ยขอบคุณดีจริง เออผมไปนวดอยู่ขอนแก่นนี่ก็ปวดเอ็นร้อยหวายมาผมก็ เอ่อถอดรองเท้าแล้วก็นวดให้ก็หายไปครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
อืม
ผมบอกถ้าของผมไม่ดีจริงนะไม่จำเป็นต้องซื้อคุณกลับไปได้เลยผมไม่ว่าอะไรแต่ครั้นี้เขากลับมาซื้อเนี่ยแสดงว่า
ก็จะก็จะมีร้อนนิดๆนิดๆแต่ไม่ไม่ร้อนมากครับเป็นแบบเย็นๆนะฮะ
โอเค มันจะร้อนก่อนฮะแล้วจะค่อยค่อยเย็น ครับผม
แบบเย็น
ครับ อันนี้ อันนี้ก็คือ
ๆครับ
นี่คือยาหม่อง
ยามอง
ยาหม่องครับผม
ยามองกัญชาครับคุณผู้ชมครับเนี่ยสีขาว
ครับครับนี่ฮะ ครับ
มาคอสูดดมได้หมด
ครับ ครับผมครับ
ทาถูทาถูก็ได้นะครับ
ครับผมครับนะฮะนี่แหละครับผลิตภัณฑ์จากกัญชา
ครับแล้วนั้นก็มี
เออก็มีชาชาชากัญชาผสมโสมขาว
อ่า ชา เป็น
อันนี้ยอดชาสามโบราณ
เป็นแคปซูลใช่ไหมเป็นอันนี้ใช่ไหมเป็น
นะฮะนี่ฮะที่ที่เป็นซองซองเหมือนในไอ
เป็นหย่อนอ๋อเป็นซอง
ชาลิปตันอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
อ๋อ
ในนี้จะมีสิบ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็กัญชา
อันนี้ยอดชาสามอันนี้ที่ไม่เกี่ยวกับกัญชาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับอ๋อเนี่ย
นี่ผสมสมอะกัญชาใบกัญชาผสมสม
ผสมผสมกัญชานะผสมผสมใคร
ครับผม
อยากดื่มนี่ขายเท่าไหร่
ตัวนี้หกร้อยครับ
หกร้อยครับมีกี่ซองฮะนี่
ครับผม สิบห้าซองครับ
สิบห้าซองนะครับ
ครับผม
ท่านที่อยาก ทดลองก็มา
ครับ
ได้
ใช่ได้ได้ครับได้ครับได้ครับได้
ครับผม อื ครับเนี่ยมีเป็นของขวัญนะครับ
อ่ามีเมื่อก่อนพวกผมมีเป็นเป็นกระเช้าใหญ่เลย
สวยๆซื้อของขวัญ
ใช่ครับของขวัญตอนช่วงปีใหม่ขายขายดีมาก คนที่เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นเนี่ยฮะ
ครับผม
ครับ
เอาเอาพี่เชิญชวนนิดนึงว่า
ครับผมเอาละ
ถ้า จะไปซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไง
ถ้าถ้าติดต่อมาก็คือวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นะครับเบอร์เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนี่ฮะผลไพร
พี่ ศูนย์แปดแปด
ครับผม
แปดแปดสามหกเก้าเจ็ดแปด
ครับผมครับผม
ไทย
ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์
ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์
Pholprai
ครับผม
Pholprai ก็คือผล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 จากไพรก็คือสมุนไพรเลยครับผม
ครับ
ครับผมนี่ฮะ
โอเคครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์กัญชาก็มาได้ครับที่กรุงเทพก็ไม่ไกลมาไม่ไกลจากอำเภอเมืองเมืองนนท์นะครับ
ใช่ครับผมครับครับ เมืองอำเภอเมืองนนท์ครับ
อำเภออำเภอเมืองนนท์
อยู่ ไซม้าซอยซอยเจ็ดครับ
นะครับ ครับผมอยากมาดูสถานที่ผลิตนะก็มาได้เลยนะครับ
มาได้เลยฮะมีสถานที่เราได้รับ
ครับ
จี เอส ซี พี แล้วก็มีฟาร์มกัญชาที่ถูกต้องแล้วเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของ ของเอเชียนะครับไม่ใช่ว่าแห่งแรกแห่งเดียวของของโลกนะแต่เป็นแห่งแรกแห่งเดียว
ครับ ของเอเชีย
ของเอเชียที่สามารถ ผลิตกัญชาในแนวของทางการแพทย์นะครับผม
อ่าเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับเพื่อสุขภาพแต่ทีเนี้ย กัญชาเราผลิตมาได้แล้วแล้วพวกกิ่งก้านใบรากลำต้นเราจะไปทำอะไรก็มาทำเป็นน้ำเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
เออเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาพวกนี้นะฮะครับผม
เนี่ยครับ เอาละครับผมขออนุญาตขอบคุณพี่มากที่ให้ข้อมูลแล้วก็ขอไปชิมชาต่อนะครับ
ครับผม ขอบ ครับ ได้ครับเชิญเลยครับเชิญครับ
สำหรับนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมครับผมครับขอบคุณนะ